ได้เจอท่านหลายครั้ง ได้ไปร่วมงานกันหลายครั้งนะครับ ก็เท่าที่ฟังมาท่านก็อึดอัดอะนะฮะจากการถูกเสียงโจมตีวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งมนานาจิตตังมีคนรักจะต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องของปุถุชนธรรมดาของโลกมนุษย์
อืม ค่ะ
และท่านบวชมา สิบแปด ปี
อื
นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ
ม ค่ะ
และที่สำคัญอีกคุณแม่ท่านป่วย ท่านก็มีเหตุผลในการที่สึกนะฮะที่จะต้องไปดูคุณแม่เพื่อทดแทนบุญคุณนะฮะแล้วก็อีกที่สำคัญคือกดดันด้วย
อืม อืม
เพราะว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่สมาคมนู้นเจ้าหน้าที่องค์กรนู้นองค์กรนั้น
อืม
จะมาให้ท่านสึกอ่ะ
อืม
เออ ที่ว่าก็สึกเลยเป็นพี่พี่ก็สึกเลยสะใจกูดีนะฮะตรงนี้แต่เราเคารพในการตัดสินใจของท่านด้วย
<chuckles> ค่ะ
เราไม่ไปคัดอาไปทิ้งไปท้วงติงไปอะไรนักหนา
อืม
ซึ่งคิดว่าหลังจากการสึกมาด้วยความที่ท่านเป็นคนเก่งฉลาด
ค่ะ
อ่ามีคำพูดคำจาที่ดี ท่านก็สามารถนำไปต่อยอดได้
อืม
เป็นครูเป็นวิทยากร ไปเป็นอะไรอ่ะให้ความรู้กับหน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
เกิดใครจะเชิญท่านไป พี่ว่าตรงนี้มันมีค่ามากนะฮะสึกไม่สึกพี่ว่ามันไม่ได้มีค่าอะไรมันอยู่ที่จิตใจภายใต้สำนึกของคนเรา
อืม ค่ะ อื
มันแน่ละมันอาจจะมีคนสะใจ
ม
เพราะคนที่ไม่ชอบท่านก็มีใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ต้องเคารพกติกาในการตัดสินใจของท่านนะครับ
อืมแล้วโดยอย่างนี้ตอนเนี้ยพี่อุ๊บอะได้มีการพูดคุยกับท่านไหมคะก่อนที่ท่านจะประกาศสึก
อ่า ส่งให้กำลังใจครับ เพราะว่าท่านคงจะแบบเครียดด้วย
อืม
ปกติก็จะคุยกันกับอ่าท่านมหาสมปองพระไพวันก็เจอกันบ่อยนะก็คุยกันล่าสุดเจอท่านสมปองนะฮะว่าเดี๋ยวพี่อุ๊บจะไปวัดสร้อยทองนะ
ค่ะ
ไปถวายอ่าอาหารเพลคู่เลย แล้วก็ไลฟ์สดกันอะไรกันนัดกันไว้แล้วนะก็ยังไม่ได้ไปสักทีเห็นท่านก็บอกว่ามีลูกศิษย์หน้าตาดีๆเยอะหน่วยก้านดีเยอะ
อืม ค่ะ
สามารถนำมาทำอะไรได้
อา
<laughs> ก็เลยอยากจะไปดูตัวไอ้ตรงไอ้ติ๊กไอ้บอยไอ้แก้วอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ค่ะ
ก็ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีนึงว่าจะอย่างไรถึงท่านสึกหรือไม่สึกเราก็ยังเคารพศรัทธาในตัวท่าน
ค่ะ ตัวพี่อุ๊บเองพี่อุ๊บเสียใจแล้วก็เสียดายไหมเพราะว่าท่านเป็นพระที่แบบ
อื
มีวิชา
มมันโชคชะตาฟ้าลิขิตมาแล้วอะเนาะมันไปฝืนไม่ได้นะฮะตรงนี้เป็นสิทธิ์ของท่านนะฮะแต่ท่านก็สามารถที่จะนำสิ่งดีๆมามอบให้กับคนทั่วไปได้จริงๆความรู้ท่านเยอะมากเก่งด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือการเทศนะฮะพูดตรงๆว่าน่าเบื่อหน่ายคือถ้ามันต้องมันต้องมีสอดแทรกมีอะไรที่มันสนุกสนาน
ค่ะ
มันถึงจะน่าฟัง
อืม
และท่านสามารถทำให้วัยรุ่นหันมาสนใจเรื่องธรรมะมันสุดยอดมาก
อืม
จากที่ติดตามท่านมาตอนแรกท่านคุณตรงนะไอ้
ใช่
คนติดตามอ่ะ
ค่ะ
ไม่เยอะคนกดไลค์อะไรธรรมดามากพอหลังจากที่ไลฟ์สดคู่ตอนนั้นนะโอ้โหกลายเป็นถล่มทลายยอดเป็นแสนเป็นล้านก็ถือว่าประสบความสำเร็จท่านสามารถที่จะทำให้คนทั่วไปและรวมทั้งหนุ่มสาววัยรุ่นเด็กยุคยุคใหม่
อืม อืม
หันมาฟังธรรมะ
ค่ะ
นะฮะตรงนี้พี่ว่าโอเคนะเป็นสิ่งที่ดีนะ
อืม
และจริงๆบอกว่าถ้าท่านสึกนะฮะพี่ก็มีโปรเจกต์งานที่จะนำท่านมาร่วมงานอย่างจัดงานต่างๆนานาเพราะบางทีมันต้องเกี่ยวข้องกับวัยรุ่น
อื ม ค่ะค่ะ
สามารถนำท่านมาสอนมาอบรม
อืม
นะฮะข้อคิดต่างๆได้แล้วก็หนังหนังที่จะถ่ายอ่ะสวรรค์บ้านนอกกกอกเดอะซีรีส์หนังของคุณสมยศศรีสมบูรณ์ที่จะไปถ่ายกันที่กกอกวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบแปด สิบเก้า
ค่ะ
ธันวาคมนี้เป็นหนังเพลงธรรมชาติวิถีชีวิตไม่เกี่ยวคดีความนะครับ
ค่ะ
วางโปรเจกต์มานานแล้วมันถ่ายไม่ได้ที่มันโควิดก็มีดารามีพี่อุ๊บเสียชาติสายเปย์สีตางมีนวรัตน์ยุตนันท์มีอาปิมซีโฟมีเต๋าเศรษฐพงศ์มีนุชวิลาวันสนุกสนาน
อืม อืม อ๋อค่ะ
จริงๆในความรู้สึกของพี่อุ๊บนะฮะพี่อยาก อ่าติดต่อท่านทับทามท่านมารับเชิญเล่นด้วยเพราะมันฉากใหญ่จะมีฉากแห่อ่าทอดกฐินพระป่าอะไรกันนะฮะที่กกอกเลยทั้งหมู่บ้านเห็นเลยแล้วก็มีฉากแต่งงานมันจะถ่ายที่กกอกกันประมาณอ่า
เชิญท่านไปด้วย อืม ค่ะ อืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าท่านตกลง ในความคิดพี่อุ๊บพี่ว่าอยากนำท่านมาเล่น
อืม ค่ะ แล้วตรงนี้พี่อุ๊บได้มีการคุยกับท่านบ้างหรือยังคะว่าเอ้ยมีหนังตัวเนี้ยคือท่าน
ยังเลยก็เนี่ยเพิ่งทราบข่าวก็ยุ่งตัวเองก็ยุ่งด้วยเพราะเตรียมโปรเจกต์หนังและงานต่างๆมากมายเลยก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่างๆนะวันต่อวันจะคุยกับท่านนะฮะว่าว่าว่าอ่าตรงนี้ก็คงจะพูดคุยกันอ่าส่วนตัวแล้วก็พูดถึงเรื่องงานว่าโอโอเคอนาคตเป็นไงเพราะว่าในการที่ท่านอ่าสึกไปแล้วท่านจะต้อง
อืม อืม ค่ะ
กินอยู่ดูแลแม่ก็จะต้องมีปัจจัยใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
และการที่ท่านมาทำงานอย่างนี้ใครบอกว่าท่านรวยท่านรวยหนังสือหนังสือเต็มห้อง <laughs> ท่านไม่ได้รวยใครบอกท่านมีเงินเป็นร้อยล้านไม่ใช่นะฮะข่าวข่าวอ่าไม่เป็นความจริงนะฮะตรงนี้
อืม อือฮึ ค่ะ ชาวเน็ตก็โจมตีเยอะ
อ่า ถ้ามีอะไรที่จะช่วยเหลือท่านได้ก็จะช่วยในในความคือเราแลกเปลี่ยนกันท่านมีความรู้ความสามารถในการพูดเราก็นำสิ่งที่ท่านมีมาใช้เกิดประโยชน์และมันจะแปรรูปเป็นเงินเป็นทรัพย์ทำทำให้ท่านมีชีวิตที่ดีแล้วก็สามารถเลี้ยงดู
ค่ะ ค่ะ
บุพการีท่านได้นะครับ
ตอนนี้ตัวพี่อุ๊บมีโปรเจกต์อะไรบ้างคะที่แบบว่าสามารถทำให้ท่านเนี่ยเข้ามาสอดแทรกหรือแบบอยู่เป็นส่วนร่วมในโปรเจกต์
จริงๆมันไม่ยากเลยตามหน่วยงานต่างๆตามมหาวิทยาลัยสามารถนำท่านเป็นเป็นวิทยากรได้เป็นครู
อืม
อาจารย์พิเศษก็ได้จริงๆพี่ว่าได้ไม่แน่นะอาจจะมีมอเอกชนที่ไหนสักแห่งหนึ่งติดต่อทับทามท่านเป็นอาจารย์ก็แล้วก็ได้นะ
ค่ะ อืม
<laughs> ดีนะครับก็จากพระมาเป็นอาจารย์ไพรวัลย์ก็โอเค
อืม
นะฮะ อ่าเสียดาย ความรู้ความสามารถของท่านนะฮะตรงนั้นเพราะว่าแต่ท่านก็ตรงนี้อาจจะด้วยด้วยความ
อืม
กดดันด้วยความหลายๆอย่างก็อาจจะเงียบสักพักหนึ่งเห็นบอกว่าจะสึกวันที่สี่ที่ห้านะฮะก็ตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าจะติดงานเพราะสี่ห้าพี่ก็มีงาน
ค่ะ อืม
ไม่รู้ว่าตอนสึกมันจะต้องมีพิธีการอะไรไหมแต่ถ้าท่านอาจจะทำเงียบๆเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นประเด็นอีกนะครับ
ค่ะ อืม แล้วพี่อุ๊บเองเห็นด้วยไหมคะกับการที่มีประเด็นแบบนี้แล้วจะต้องแบบว่าถึงขั้นจะต้องสึกอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> จริงๆมันก็มีหลายเหตุผลเป็นตัวพี่นะที่อย่างที่บอกว่ากดดันตัวเอง
ค่ะ
และหนึ่ง สองนะฮะก็เรื่องของแม่ที่จะต้องดูแลเพราะไม่มีใครดูแลมันก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดพี่ว่าก็โอเคอะถ้า
อืม อืม
เขาลิขิตมาและท่านอ่ามีเหตุผลของท่านเราก็ไปท้วงติงไม่ได้
ค่ะ
เราก็ต้องเห็นด้วย
ค่ะ
แต่ก็เสียดายนะเพราะว่าพระแต่พระในเมืองไทยเก่งๆก็เยอะนะแต่เราก็ดูว่าพระองค์ไหนที่อยู่ในศีลในธรรมเราก็เคารพนับถือท่านก็ถือว่าเป็นพระที่ฉีกกฎ
อืม
<laughs> ที่ สามารถทำให้คนรักท่านและก็ยอดติดตามเยอะมากก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่อายุยังน้อยเองตอนแรก
ค่ะ ใช่
พี่ยังคิดว่าท่านสี่สิบห้าสิบนะเพราะว่านึกว่าแก่กว่าพระมหาสมปองปรากฏว่าพระมหาสมปองอายุมากกว่าจะห้าสิบแล้วท่านเพิ่งยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเองเนี่ยถือว่าเก่งมากๆนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ อืมแล้วก็ทำให้คนเนี่ยหันมาฟังธรรมะเยอะขึ้นด้วย
ใช่ครับดีครับเป็นสิ่งที่ดีนะทำให้มันโลกมันเปลี่ยนเพราะว่าคนจะ
อืม
Anti อ่าเรื่องพระเพราะว่าพระที่มีเรื่องราวฉาวๆมันก็เยอะ
ค่ะ
เราก็ไม่ศรัทธานะครับตรงนี้ <chuckles>
พี่อุ๊บคิดเห็นยังไงคะกับชาวเน็ตที่เข้ามาต่อว่าท่านอย่างเมื่อวานก็มีข่าวว่าท่านรวยมากนู่นนี่นั่นื
อ มเขาเรียกอะไรนะไอ้อีเกรียนคีย์บอร์ดพี่ก็โดนประจำคนที่อยู่ในวงการบันเทิงก็โดนพี่โดนประจำขนาดพี่ทำดีแทบตายสิบปีก็โดนทุกวันนี้
อืม ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะตรงนี้ก็บอกว่าท่านก็คงไม่ซีเรียสเพราะว่าท่านก็ผ่านร้อนผ่านหนาวและยิ่งเป็นพระท่านต้องมีอะไรขันติความอดทนอะไรมากมากขึ้นอ่ามากมากอยู่แล้วก็เป็นเรื่องปกตินะฮะซึ่งอันไหนจริงไม่จริงก็ว่ากันเพราะมันก็มีข้อมูลว่านักข่าวอะไรช่องหนึ่งไปเขียนท่านมีเงินเยอะแยะไปหมดอะไรประมาณนี้ท่านก็ต้อง
อืม ใช่ค่ะ
ชี้แจงให้นักข่าวเนี่ยนักข่าวก็ต้องมาขอโทษและลบโพสต์ทิ้งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าท่าน และที่สำคัญที่ที่น่าทึ่งที่ที่ศรัทธาคือ ท่านให้อภัยไม่ฟ้องมันสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้
อืม
ตามกฎหมายนะครับ
ใช่ค่ะแล้วตอนที่พี่อุ๊บอะไปหาท่านที่วัดอย่างเงี้ยค่ะท่านได้มีการเปรยไหมว่าจะสึกนะอุ๊บเดี๋ยวจะไม่อยู่แล้ว
<chuckles> ตรงนี้ ไม่ไม่ฮะก็ตรงนี้ท่านก็คงจะพูดกับคนที่ใกล้ชิดอย่างพระด้วยกันพระมหาสมปองจะรู้นะฮะจะรู้ดีท่านก็อย่างเราก็อยู่ห่างๆอีกอ่ารูปแบบหนึ่งเป็นคนใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ เหมือนเป็นลูกศิษย์
ท่านอาอาเป็นท่านเป็นพระท่านก็คงจะคุยกับพระภาษาพระคงจะเข้าใจมากกว่าภาษามนุษย์โอ๊ยภาษาพี่
อืมแต่ถ้าหลังจากนี้ท่านสึกออกมาแล้วคือพี่อุ๊บก็จะ
ครับ ยังเคารพยังอ่าติดต่อยังไปไปมาหาสู่กันได้นะครับเพราะเพราะว่าเราก็เคยไปทำงานด้วยกันเคยเจอกันนะฮะอะไรตรงนี้นะครับด้วยความอ่ารู้สึกที่ดีนะครับ
ยัง อืม แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะให้ท่านมาร่วมงานด้วย
ร่วมงาน ฮะฮะก็มีหลายๆโปรเจกต์เลยก็แต่ละงานก็ทำให้ท่านมีรายได้มาเลี้ยงคุณแม่นะฮะมาดูแลคุณแม่นะครับ
อืม อืม ซึ่งตรงนี้พี่อุ๊บมองเห็นว่าการที่หารายได้เพิ่มให้ท่านเนี่ยให้ท่านได้มีมาเลี้ยงดูคุณแม่เนี่ยคือดีกว่า
ดีดีฮะแต่ ในความคิดของพี่ ท่าน คงมีคนติดต่อท่านมากมาย
อืม
นะท่านคงไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายภายในโลกใบนี้แน่
ค่ะ
นะฮะด้วยอ่าความความรู้ความสามารถยอดติดตามนะครับเรียกเรียกเรียกว่าท่านเป็นพระเก่งถ้าเป็นคนก็เป็นคนที่เก่งนะฮะแล้วก็สามารถนำมาถ่ายทอด อ่าคนต่อไปได้นะครับ
อืมโอเคค่ะพี่อุ๊บขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออินเสิร์ตนิดนึงนะคะ ก็คือพี่อุ๊บก็คือเพิ่งทราบเมื่อวานเลยใช่ไหม
ฮะเพิ่งทราบเลยฮะก็แต่จริงๆมันก็ได้กลิ่นมานานแล้วได้กลิ่นได้กลิ่น <laughs> ก็ทราบได้กลิ่นมานานว่าจะสึกไม่สึกอะไรประมาณนั้นก็เลยให้กำลังใจ
ไม่ผิด อืม
ก็ต่อจากนี้เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าคืนนี้อาจจะทัก หาหาท่านนะครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่อยากรบกวนเพราะว่าบางทีท่านก็ภารกิจเยอะแล้วนะฮะเราก็เหมือนเป็นพี่เป็นผู้ใหญ่ให้กำลังใจ
อืม
นะฮะ นะฮะ
ก็เหมือนจริงๆลูกศิษย์ลูกหาแกก็ค่อนข้างเยอะ
เยอะนะเราก็เยอะแยะไปหมดนะครับ
เมื่อวานก็คุยกับพี่เปิ้ลนะคะพี่เปิ้ลก็บอกว่าเออไม่รู้เลยว่าแบบท่านจะสึก
ครับ
พี่เปิ้ลเมื่อกี้พี่บอกว่ามีซีรีส์ที่จะทำชื่อซีรีส์อะไรนะคะ
สวรรค์บ้านนอกกกอก